ชอบแมวไหมคะ
มันร้องไห้แมวร้องไห้อ่ะ
ทำไมมันถึงร้องอะลูก
ของ
ทำไมมันถึงร้องล่ะ
มาร้องอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวพี่เอายาให้
อ้าวแล้วมันเป็นอะไรล่ะลูกถึงต้องเอายาให้ มันไม่สบายเหรอคะ
มันอ้วกด้วยมันไอด้วย แมว
หรอ
แมวมันไอมันอ้วกด้วย
โอ้แมวมันไม่สบายแล้วคุณหมอน้ำเหนือจะทำยังไงให้ล่ะคะ ให้ยามันเหรอลูก ให้ยาแล้วต้องยังไงอีกคะ โอ้น้องจะรักษาแมวเหรอคะ อ่ารักษาแมวยังไงลูกเร็วมารักษาเร็ว
รักษาแล้ว
รักษายังไงล่ะคะ
มันรักครับ
ฮะ
รักครับ
อืม